อีกงานหนึ่งนะครับหลังจากที่สื่อสร้างสุขอุบลราชธานีนะครับได้มีการดำเนินการโครงเทศกาลกินสบายใจเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ปีนี้เนี่ยก็จะจัดในปีหน้า <laughs> ปีนี้จะจัดในปีหน้าครบปีแล้วฮะ
เอาครบปีแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหเร็วจัง
อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะจัดปี2ฮะเทศกาลกินสบายใจปี2ก็จะจัดขึ้นที่เดิมครับชั้น G ห้างซิตี้มอลล์สุนีนะครับโดยจะเป็นการรวมคนที่ทำผลิตผลจากอินทรีย์นะครับทั้งข้าวอินทรีย์ผักอินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยมารวมกันแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับโดยโครงการนี้ก็เป็นโครงการสื่อเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงความมั่นคงทางอาหารจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับก็ดำเนินการหลายอย่างที่เราได้เคยนำมาเล่าเป็นระยะระยะไปเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเชื่อมภาคส่วนต่างๆทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ประกอบการภาครัฐเกษตรกรเนี่ยให้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เพิ่มความมั่นคงทางอาหารให้กับคนเมืองและเกษตรกรในรูปแบบต่างๆนะฮะอย่างเช่นรายการโทรทัศน์กินสบายใจนะครับการอบรมผลิตสื่อวิดิทัศน์รู้เท่าทันสารเคมีทางการเกษตรแล้วก็มาถึงงานเทศกาลกินสบายใจจะจัดขึ้นวันแห่งความรักพอดีครับเชิญคุณพานุด้วยนะครับวันแห่งความรักพอดี
ครับ นั่น อา
14-15 กุมภาพันธ์
อืม
ที่ชั้น G สุนีนะฮะซิตี้มอลล์สุนีนะครับจะมีสินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยจากเครือข่ายเกษตรกรในจังหวัดอุบลราชธานีการจำหน่ายอาหารปรุงสุกนะครับปรุงจากผักอินทรีย์ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารมีนิทรรศการต่างๆนะครับเผยแพร่ความรู้ควบคู่ไปกับจำหน่ายสินค้าอันนี้เราก็มีทั้งอินทรีย์มีทั้งปลอดภัยอินทรีย์หมายความว่าเขาจะไม่ใช้เลยทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาฆ่าแมลงสารเคมี
อืม อืม
ครับ
ต่างๆจะไม่ใช้จะใช้แบบธรรมชาติเท่านั้นแต่ปลอดภัยนี่หมายความว่าใช้อยู่
ครับ
ใช้
ใช้
อืม
บ้างแล้วแต่แต่ละที่ใช้แต่ว่าอยู่ในระยะปลอดภัยถึงเอามาขายนะครับ
อยู่แต่ว่า
ครับผม
อืม
ซึ่งก็เราก็เปิดโอกาสให้ทั้งคู่เพราะถ้ามีอินทรีย์อย่างเดียวนี่
ครับ
คนทำน้อยครับ
ครับ
ไม่ค่อยพอเท่าไหร่เพราะต้องใช้ใจทำ
อืม
แต่ตลาดสินค้าอินทรีย์ของอุบลเนี่ยยังมีไม่มากนะ
ครับผม
ก็มี
หมายถึงว่าให้มีขายทุกวันเนี่ยยังมีไม่มาก
ใช่ครับยังมีขายทุกวันไม่มี
ทั้งที่ความต้องการของผู้บริโภคน่าจะมีเยอะกว่านี้
แต่ว่าทำยากไง
อืม
ครับ
ทำยากต้องใช้ใจทำอย่างที่ว่าต้องคอยดูแลต้องมันดูแลรักษา
อืม
นะฮะ
อ่า เดี๋ยวใกล้ๆงานเดี๋ยวคุณสุชัยเอามาขยายความอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับผม